Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
ครับสวัสดีครับ ผม RUK Service ครับ วันนี้มาร่วมงาน Nexter ครับ เป็นครั้งแรกครับกับการลง track day สำหรับการ test รถ มีรถที่มาร่วมทำการ test วันนี้อยู่ สาม ประเภทนะครับ มีหนึ่งในนั้นก็คือจะมีรถตู้ แล้วก็รายละเอียดรถนะครับ ลองชมดูว่ามีอะไรบ้างแต่ละคันนะครับ คันแรกครับ ไฮไลท์ครับ วันนี้รถตู้ครับทาง RUK Service ได้ร่วมกับแวนช็อปครับ สร้างรถตู้เพื่อทำการแข่งขัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเริ่มจากการพัฒนาครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกช่วงล่างยางต่างๆครับ ขั้นแรกเลยการทำรถตู้ก็ต้องเรื่องระบบความปลอดภัยครับต่างๆ ในรถตู้คันนี้ก็จะมี roll bar กล่อง มี roll bar นะครับ มี roll bar พวงมาลัยเบาะ belt นะครับ แล้วก็ถังดับเพลิง คันนี้ยังอยู่ในพื้นฐานรถ standard อยู่ครับเพิ่มเติมคือ reflash กล่อง อี ซี ยู กล่องหลัก แล้วก็ช่วงล่าง Limited Slip ทุกอย่างจะเป็นสเปคเดิมของโรงงานเลยครับ
แล้วความยากง่ายของมันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับพวกรถเก๋งรถ
ความยากง่ายในการทำรถตู้นะครับ ไม่ยากครับ ทุกอย่างพื้นฐานกับเหมือนรถกระบะเลย อยู่ที่การ setting ช่วงล่าง คันนี้จะ พัฒนาช่วงล่างโดยแวนช็อปครับ มีอะไหล่ทุกชิ้นในการขายเบรกร่วมกับ Nexter ที่เราพัฒนามาให้รองรับน้ำหนักเยอะๆครับ Nexter ตัวนี้จะเป็นสเปคที่เราใช้ของ Nexter เลยครับ เป็นผ้าเบรกวิ่งสอง sector ก็ยังไม่มีปัญหา อุณหภูมิของ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ ซี ทู ครับ ทนได้ หกร้อย องศา ในปั๊มเดิมคาลิปเปอร์เดิมครับ
ครับผม
โดยรวมก็ จะมีชุดแต่งครับรอบคัน ในแวนช็อปมีขายหมดครับ ไฟก็จะมาจากญี่ปุ่น ชุดแต่ง aero part ต่างๆครับ สติกเกอร์ เราร่วมมือกับทางค่ายต่างๆครับ สติกเกอร์ตู่สติกเกอร์ คลัตช์เป็น บี อาร์ ซี นะครับ ยางจากร้านพี่จอม เอ็น ที ไทย นะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วก็แวนช็อปต่างๆครับ
แล้วพอใจไหมครับสำหรับโปรเจกต์
พอใจมากครับสำหรับวันนี้ในการวิ่งที่บุรีรัมย์หนึ่งเอ่อสองนาทียี่สิบสอง ครับ ในครั้งแรกในการลงแล้วเราก็จะพยายามพัฒนาให้มันเร็วยิ่งขึ้นกว่านี้ แต่ว่าถ้าใครติดตามรถตู้คันนี้ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับอาจจะต้องพัฒนาอีก ติดตามได้ทาง เพจแวนช็อปนะครับแล้วก็ RUK TEAMSERVICE ครับ จะมี อัปเดตเรื่อยๆครับว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้วต่างๆครับ
ไอ้
จากรถตู้ครับมาดูรถแข่งในการ Super Turbo ในรุ่นใหม่ครับที่เปิดขึ้นมาครับ Super เอ็น แซด คันนี้นะครับ พิเศษก็คือ กล่อง อี ซี ยู ตามกฎกติกา Super เอ็น แซด นะครับกล่อง อี ซี ยู จะเป็น Max อี ซี ยู ที่เราเพิ่งติดตั้งไปในรถ Vios นะครับปีนี้เป็นปีแรกครับที่รถรุ่นนี้ปลดจากรายการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport มาเป็นรายการ Super Turbo ที่เราใช้กฎกติกา Super Turbo มาดูครับความพิเศษของคันนี้นะครับสายไฟยังเป็นสายไฟเดิมครับ แล้วก็ กล่องนะครับเป็น Max อี ซี ยู ครับตัวเลสครับรุ่นคันนี้ เราจะควบคุม section นะครับแล้วก็กล่องครับเป็น harness ปลั๊กกล่องคือสายไฟเดิมเราเสียบปลั๊กได้เลยอันนี้อยู่การทดสอบอยู่นะครับแต่ว่า เป็นเป็น อันแรกครับที่เราติดตั้งตัวต้นแบบใช่ใช่ครับตัวต้นแบบ
ตัวต้นแบบตัวต้นแบบ
วันนี้เรามา test ตรงนี้ครับมีความพอใจมากในระดับหนึ่งในรุ่นนี้เราวิ่งสองนาทีศูนย์หกครับ
ครับโดยใครครับ
ขับโดยนักแข่งครับนีเน่เมฆลาคีตาเป็นนักแข่งหญิงครับแล้วก็ เราก็จะกลับไปพัฒนาอีกเกี่ยวกับตัวรถแล้วก็ body รถในบางจุดครับวันนี้ที่เราทดสอบก็คือยังเป็นยางโยโกฮาม่า รายการ Super Turbo เราจะใช้ยางฮันคุกครับ อีกอีกตัวหนึ่งน่าจะเวลาน่าจะดีกว่านี้ครับโดยรวมนะครับจอเดิมก็ยังขึ้นหมดนะครับวัดรอบก็ขึ้นความเร็วก็ขึ้น ลองดูนะครับเราติดตั้งจอเพิ่มก็คือบอก บอกเอ่อ แรงดันน้ำมันเครื่องต่างๆเราจะให้ครบขึ้นสมบูรณ์ โดยจอเดิม เกณฑ์น้ำมันขึ้นวัดรอบขึ้นความเร็วขึ้น ครับลองลองดูครับเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ด้านในครับแต่ว่าถ้าเป็นรถบ้านที่อยากติดตั้งอะครับทุกอย่างไม่ต้องมีจอ เอ เอ็ม ตัวนี้ก็ได้เราใช้จอเดิมทุกอย่างขึ้นหมดวัดรอบความเร็ว ครับ
ก็คือ
โดย
มันมีข้อดีข้อเสียยังไงอะครับ
เอ่อ
กล่องแบบเนี้ย
ถ้าเราใช้ตัวนี้ครับข้อดีเลยนะครับคือเราไม่ต้อง เพิ่มตัววัดรอบก็ได้ อันนี้มันเป็นการพัฒนาของทีมงานแล้วก็ช่างไวริ่งของผมที่ดูแลในรถคันนี้ การที่จะทำสายไฟครั้งหนึ่งการที่ใส่กล่องแม็กตัวหนึ่งเราต้องให้มันขึ้นได้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างเหมือนความเจตนาของรถเดิม ทุกคนนะครับมันมีกล่องหลายประเภท กล่อง Max อี ซี ยู เนี่ยคือระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ที่กำลังพัฒนา คือมันดีอยู่แล้วอะแต่ว่าเราพัฒนาให้มันครบสมบูรณ์ในฟังก์ชันของกล่องให้ได้มากที่สุด บางคนใช้ ซื้อตัวสปอร์ตก็ดีซื้อตัวอะไรก็ดีใช้ฟังก์ชันยังไม่ครบเราพยายามใช้ฟังก์ชันให้มันครบที่สุดในตัวของกล่อง Max อี ซี ยู ตัวนี้ แล้วเราก็จะพยายามพัฒนาร่วมกับ Max อี ซี ยู เป็นขั้นตอนต่อไปอีกครับรายการ Super Turbo ในคันนี้นะครับรุ่น Super เอ็น แซด สิบจุดห้า ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.